ปีนี้ครบรอบ 10 ปีที่เราทำงานกับแบรนด์ Fjällräven ในประเทศไทยครับ เราก็เลยจัดงานพิเศษขึ้นมางานหนึ่งเป็นฉลอง 10 ปี เป็นการเดินป่า สนุกสนุกไม่ยากจนเกินไปนะครับ เราเลือกมาจัดที่สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เพราะนอกจากที่นี่เนี่ยจะเข้าถึงง่ายนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้เชียงใหม่มากแค่ชั่วโมงเดียว ใครก็มาได้ไม่ได้ลำบากจนเกินไป นอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่นี่เป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากครับ หลายคนอาจจะรู้จักสวนพฤกษศาสตร์ที่นี่ด้วยความที่เขามีพันไม้สวยงาม มีเรือนกระจก เพราะที่นี่รวบรวมพันไม้จากทั่วประเทศพันไม้หายากจากทั่วประเทศมาหลายพันชนิดอยู่ที่นี่ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ ที่สวนพฤกษศาสตร์เนี่ยมีพื้นที่มากกว่า 6,000 ไร่ เราส่วนใหญ่เราไม่เคยรู้ ในพื้นที่ 6,000 ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติสวยงามมาก หลากหลายมาก มีพื้นที่ที่เป็นต้นน้ำนะครับ มีลำธารไหลลงมา มีเขาสูง สูงกว่า 1,400 เมตร ทุกอย่างเนี่ยสวยงามมากเลย เป็นเส้นทางที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ สามารถจะเดินได้ในเวลา 2 วันไม่ได้หนักหนาจนเกินไป ได้ครบรส ซึ่งเส้นทางเนี้ยไม่ได้สวยงามน้อยไปกว่าเส้นทางที่เราเคยจัดมาในที่ไกลๆของประเทศไทยเลย เดี๋ยวเรื่องเส้นทางจะให้น้องต่ายมาเล่าให้ฟังนะครับ เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันประมาณ 3 วัน ก็คือวันศุกร์ที่ 14 เราอาจจะมาถึงบ่ายๆนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นด้วยกัน ให้รู้จักธรรมชาติเรียนรู้ไปด้วยกัน กลางคืนก็พักค้างแรม เช้าวันที่ 15 เราก็ออกเดินบนเส้นทาง อยู่ในพื้นที่สวนเนี่ยครับแล้วขึ้นไปพักที่จุดสูงสุดประมาณ 1,400 เมตร วันที่ 16 ก็เดินลงมา แล้วคืนวันที่ 16 เราก็มีปาร์ตี้สนุกสนานกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราฟังเรื่องเส้นทางและการรับสมัครของกิจกรรมนี้เลยครับ
สำหรับเส้นทางเดินป่าที่เราจะเดินกันในครั้งนี้นะคะ อย่างที่พี่งบบอกไปก็คือไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจัดเส้นทางขึ้นมานี้แบบสนุกๆอะค่ะ ตลอดเส้นทางเราจะเดินเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งจุดสตาร์ทเนี่ยเป็นเส้นทาง A กับเส้นทาง B นะคะสำหรับเส้นทาง A ก็คือเหมือนเดินตามเข็มนาฬิกานะคะ เส้นทาง B ก็เดินทวนเข็มนาฬิกาอยู่บนเส้นทางเดียวกัน แต่ความพิเศษมาอยู่ตรงนี้ค่ะสำหรับเส้นทาง A นะคะมอบเป็นของขวัญสำหรับพี่ๆที่เดินป่ากับเรามาพอสมควรแล้วนะคะ ไปเดินสวีเดนมาแล้ว บวกแม่เงาไปด้วย บวก100 โลไปด้วย บวกเบตงไปด้วย หรือว่าเส้นทางอื่นๆนะคะที่ร่วมเดินกันมา มีประสบการณ์พอสมควรก็เลือกไปบนเส้นทาง A ค่ะ ก็จะมีความชันกว่านิดหน่อยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ยังไม่ได้ เพิ่งเริ่มเดินป่าหรือว่าพาครอบครัวพาเด็กๆมาด้วยนะคะ ก็สามารถเลือกได้บนเส้นทาง B นะคะ เส้นทางนี้เนี่ยก็จะมีความชันที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็มีเส้นทางสวยๆสนุกให้แวะหาความรู้ได้ตลอดทางนะคะ ทั้งพันไม้ต่างๆ หรือว่าต้นไม้แปลกๆ มีเห็ดแปลกๆนะคะ ให้เด็กๆได้สนุกกันค่ะ แล้วเราจะขึ้นไปบรรจบนะคะ แล้วก็แคมป์บนจุดเดียวกันที่ลานสนสูงถึง 1,400 นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยรับรองว่าอากาศดีเย็นสบายในช่วงที่เราจัดงานเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่อากาศหนาวเลยล่ะค่ะ เราก็จะรวมตัวกันแล้วก็แคมป์กันที่นั่นนะคะ วันรุ่งขึ้นเช้าสายๆเราก็จะสลับเส้นทางกันลงมาค่ะ จากคนที่ขึ้นจากจุด A ก็เดินย้อนลงมาบนเส้นทางของ เส้นสตาร์ท B นะคะ ส่วนคนที่สตาร์ทจากจุด B เนี่ยก็เดินลงมาบนเส้นทางของสตาร์ทจุด A นะคะ เป็นการสวนทางกันแต่ว่าบนเส้นทางเดียวกัน ทุกคนก็จะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามทั้งเต็ม route ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างเรื่องรสชาติกันไป หรือเพื่อนๆที่ มีความชำนาญพอสมควรแล้ว แต่ว่าชวนครอบครัวหรือว่าชวนเพื่อนๆที่ อาจจะเพิ่งเริ่มเดินป่านะคะมาด้วยก็สามารถไปเส้นทางเริ่มต้นได้ ก็ยังสนุกไม่แพ้กันค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเส้นทางแล้วนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขในการรับสมัครแล้วก็ค่าใช้จ่ายรายละเอียดต่างๆ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ปั๊มมาเล่าให้ฟังค่ะ
สำหรับใครที่จะมาร่วมงานในงานนี้นะครับ ค่าสมัครจะอยู่ที่ท่านละ 4,900 บาท ซึ่งตรงนี้รวมทุกอย่างไว้แบบครบถ้วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับที่เรามีให้ถึง 6 มื้อตลอดช่วงเวลาของกิจกรรม รวมทั้งค่ากางเต็นท์นะครับ ค่าเข้ากิจกรรมส่วนต่างๆ ในสวนพฤกษศาสตร์ที่สามารถจะไปเดินดูได้ครับ ใครที่มาร่วมงานตรงนี้ อาคารต่างๆ เรื่องของพันไม้สามารถไปเดินชมได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เรามีของแถมให้มากมายเลยครับสำหรับคนที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกจาก Fjällräven แล้วก็อุปกรณ์อื่นที่จะมีแจกให้ครับ นอกจากนั้นนะครับที่เส้นชัยนะครับเราก็จะมีงานปาร์ตี้ครับพร้อมอาหารเครื่องดื่มให้ทุกคนได้มา ร่วมสนุกด้วยกันครับรวมไปถึงมีของจับฉลากนะครับที่จะมีของรางวัลใหญ่ๆมากมายเลยครับให้ทุกคนที่มาร่วมเดินในงานนี้ สามารถจะจับฉลากลุ้นรับรางวัลใหญ่ๆได้ และพิเศษที่สุดครับนอกจากนั้นนะครับยังจะมีเป็นคูปองเงินสดต่างๆ ที่สามารถจะไปนำใช้ซื้อของ Fjällräven หรือสินค้าอื่นในร้าน ThailandOutdoor Shop ได้ครับ นอกจากคนที่จะมาร่วมงานเดินป่าตรงนี้แล้วนะครับ เรายังมีบัตรสำหรับผู้ติดตามครับ ใครที่ต้องการจะมาร่วมงาน แต่ว่าไม่อยากเดินหรือว่าใครที่มาเดินแล้วอยากจะพาลูกๆมาร่วมกิจกรรมมาลานแคมป์ตรงนี้ ก็สามารถมาในบัตรของผู้ติดตามได้ครับ บัตรผู้ติดตามจะราคา 1,000 บาทนะครับ ตรงนี้จะรวมทั้งค่ากางเต็นท์นะครับ ค่าเข้ากิจกรรมในสวนพฤกษศาสตร์ แล้วก็สามารถจะมาร่วมปาร์ตี้ที่เส้นชัยตอนที่เราเดินกันเสร็จแล้วได้ด้วยครับ สำหรับใครที่ต้องการจะมาร่วมงาน ครบรอบ 10 ปี Fjällräven ตรงนี้นะครับ สามารถจะสมัครกับเราได้เลยครับ การรับสมัครนะครับจะแบ่งเป็น 2 รอบด้วยกันครับ รอบแรกคือสำหรับใครที่เคยร่วมกิจกรรมของเราแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปเดินที่สวีเดนนะครับ Fjällräven Classic หรือว่า Fjällräven Thailand Trail หรือว่าเบตง Hike นะครับ สามารถตรวจสอบรายชื่อของท่านนะครับใน Facebook Fjällräven Thailand Apparel ได้ ถ้าใครที่มีรายชื่อในนั้นนะครับ สามารถดูขั้นตอนจากใน Facebook ได้ครับว่าสามารถสมัครในรอบแรกได้ ส่วนใครที่จะร่วมงานกับเราเป็นครั้งแรกนะครับ สามารถรับลงสมัครได้ที่เว็บไซต์นะครับ fjallraventhailand.com เริ่มต้นวันที่ 4 ตุลาคม เวลา 9 โมงเช้าครับ สามารถสมัครผ่านในเว็บไซต์ของเราได้เลยครับ
เราจัดงานครบรอบ Fjällräven 10 ปีครั้งนี้นะครับ เพื่อจะชวนเพื่อนๆที่เคยร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากจะเชิญคนใหม่ๆ เข้ามาร่วมงานกับเรา เพื่อเราจะได้ช่วยกันส่งต่อวัฒนธรรมการเดินป่าดีๆ มาสนุกร่วมกันในที่ที่ไม่ยากเกินไป แล้วก็สวยงามมาก เส้นทางไม่ยากนะ ไม่เชื่อลองฟังต่ายสักครั้งก็ได้
ใช่ ถือว่าเชื่อใจกันอีกสักครั้งนะคะ รับรองว่า Fjällräven Thailand Trail เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วเรื่องเส้นทาง <laughs> ง่ายแน่นอน
<laughs> ง่ายแน่นอน แล้วก็งานนี้นะครับ แค่ของแถมต่างๆ ที่สำหรับคนที่มาร่วมงานสมัครนี่ก็คุ้มมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่เราแจกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งอาหารให้หมดเลย มีของแจกมากมายนะครับ
ใช่
แล้วก็คูปองที่ใช้ในการซื้อสินค้าต่าง
ส่วนต่างของคูปองก็เกินค่า
ใช่
ๆก็เกินค่าสมัครแล้วนะครับของ
สมัครแล้ว
แล้วส่วนของที่ระลึกเราไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
ไม่เคยหวังอยู่แล้ว
มีหนำซ้ำ
สนุกแน่นอน
มีบาร์บีคิวด้วย มีเครื่องดื่มเย็นๆด้วย
สนุกแน่นอนครับ
ใช่ อยากให้มาทุกคนมาร่วมกันครับ
แล้วเจอกันครับ 14 พฤศจิกายน มาก่อนนั้นก็ได้แคมป์กันแถวเนี้ย
เจอกันค่ะ
เห็นไหมครับว่าทางมันเดินง่ายมาก
ทางมัน ง่าย ก็บอกให้เชื่อใจกันสักครั้ง
ส่วนแม่ก็อาจจะถลายเหมือนกันนะ
ก็บอกให้เชื่อใจกันสักครั้ง
โอ๊ย
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อยใช่ไหม
งอมเหนือ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย
ก็บอกให้เชื่อใจกันสักครั้ง